จังหวัดชายแดนภาคใต้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวพร้อมไปด้วยแหล่งประวัติศาสตร์วัฒนธรรมวิถีชีวิตของผู้คนและสภาพภูมิประเทศที่งดงามมีการพัฒนาทางประวัติศาสตร์และอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองมาเป็นเวลายาวนานเศรษฐกิจหลักของจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นอยู่กับภาคเกษตรกรรมได้แก่การทำประมงรองลงมาคือการทำสวนยางการปลูกข้าวและการทำสวนผลไม้นอกจากการเกษตรและประมงแล้วยังมีภาคการผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมเช่นผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูปและผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรแปรรูปสินค้าชุมชนจากกลุ่มผู้ประกอบการซึ่งล้วนแล้วแต่มีทักษะฝีมือใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มีคุณภาพและมาตรฐานที่ยอมรับกันทั่วไปแต่กำลังซื้อขายในพื้นที่มีค่อนข้างน้อยส่งผลต่อเศรษฐกิจในภาคครัวเรือนและในระดับจังหวัดจึงจำเป็นต้องนำผู้ประกอบการออกจากแหล่งผลิตในจังหวัดเพื่อพัฒนาทักษะด้านการตลาดสร้างรายได้ยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น
ในส่วนของมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะโดยเฉพาะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือแม้แต่ผลผลิตผลไม้ในพื้นที่อื่นๆเนี่ย สำหรับสินค้า3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เราเคยดำเนินการในการช่วยเหลือนะคะก็ในสถานการณ์ที่ปกติโอเคเขาอาจจะจำหน่ายได้โดยที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือไม่ได้รับการซับซิไดซ์จากกระทรวงพาณิชย์แต่ในส่วนแผนสำรองถ้าหากว่าเกิดสถานการณ์ราคาตกต่ำหรือการเข้าไปรับซื้อไม่สะดวกนะคะเราก็จะมีการกระจายผลผลิตให้กับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศซึ่งก็จะเป็นการช่วยเหลือในเรื่องของการกระจายผลผลิตออกมาเราจะส่งทั้งส่งตรงให้กับผู้บริโภคหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือส่งให้กับพ่อค้าส่งหรือตลาดใหญ่ๆทั่วประเทศก็จะเป็นการช่วยเหลือที่ในช่วงผลผลิตออกในช่วงกลางปีหรือใกล้ๆปลายปีนะที่ผลผลิตลองกองหรือแม้แต่เงาะนะคะแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือมังคุดเราก็จะมีการกระจายแต่ชายแดนภาคใต้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลองกองนะคะที่เรามีการช่วยเหลือที่ผ่านมาซึ่งตรงนี้เองเนี่ยแม้แต่ผลผลิตของภาคใต้เอง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็ดำเนินการในลักษณะเดียวกันเป็นลักษณะของออนไลน์เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณแล้วก็ไม่จำเป็นว่าผู้ประกอบการต้องเดินทางมาเจอกันก็จะเป็นการค้ารูปแบบใหม่ที่เราพยายามทำงานเชิงรุกแล้วก็สามารถที่จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยไม่ต้องรอว่าจะต้องมีงานเมื่อไหร่ถ้าเขาพร้อมเนี่ย company profile ที่แต่ละจังหวัดทำไว้ความต้องการซื้อหรือสินค้าที่มีความต้องการที่จะขายในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะเป็น dashboard ที่ทางกระทรวงพาณิชย์จัดทำขึ้นทำให้ทั้งทูตพาณิชย์ทั้งพาณิชย์จังหวัดได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็ผู้ประกอบการมีความต้องการสินค้าชนิดไหนเราสามารถไปดูข้อมูลแล้วก็จัดเทรดกันได้ออนไลน์ได้เลยค่ะ
นอกจากนี้การพัฒนาศักยภาพการค้าเพื่อเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องมีการจับมือคู่เจรจาธุรกิจการค้าออนไลน์เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจพร้อมยกระดับผู้ผลิตสินค้าชุมชนสินค้าโอท็อป SME สร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการเจรจาการค้าผ่านระบบออนไลน์ ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพการค้าเพื่อเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการภาคใต้ชายแดนได้เจรจาธุรกิจ ตกลงซื้อขายร่วมกับห้างสรรพสินค้า ห้างท้องถิ่น สามารถแข่งขันได้ในเชิงพาณิชย์ และเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจ พร้อมทั้งสร้างการรับรู้และสื่อสารมุมมองใหม่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วย ณัฐพล นพคุณถ่ายภาพ มินศาสตราคม NBT 11 ภาคเหนือ รายงาน